สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 449 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจเลยครับนะครับผมและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่27นะครับผมตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมแต่ละ EP นะครับผมหมายเลขจะไม่เท่ากันนะครับผมบาง EP ก็มี24องค์25องค์นะครับผมบาง EP ก็มีเกินกว่านั้นนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมทุกรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับปีพ.ศ. 2503นะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลข1องค์นี้นะครับผมชุดนี้นะครับหลวงพ่อแดงพร้อมกล่องเดิมนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทนะครับผม นี่นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผิวสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆนี่นะครับปีพ.ศ. 2503นะครับผม เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมมีรอยจานเดิมด้วยนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่2นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาทโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับนี่นะครับผม มีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับวัดโคสิตารามนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่2ใน EP นี้แล้วนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่3นะครับผมอันนี้จะเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผม นี่นะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่3แล้วนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันหมายเลขที่3นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีหมายเลขที่4นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับผมสำหรับพระกริ่งนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับพี่ๆ450 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับผมพระกริ่ง หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่4นะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับตอกโค้ดตรงนี้นะครับใต้ฐานก็มีเป็นหมายเลขนะครับพี่ๆนี่นะครับ106นะครับผม อันนี้เป็นพระกริ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับ450 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมล็อกเก็ตรายการนี้นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ ในนี้ก็จะมีล็อกเก็ตนะครับผมแล้วก็เป็นรูปภาพหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่ครับ ท่านใดเช่าบูชาไปแล้วจะได้รับทั้งกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่5นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆล็อกเก็ตนะครับผมพระสังวราวิมลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นฝังตะกรุด2ดอกตรงซ้ายแล้วก็ขวานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพระนาคปรกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็เป็นจีวรตรงนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่5นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม หมายเลขถัดมาหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมรายการที่6นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่6แล้วนะครับผมเนี่ยนะครับด้านหลังองค์นี้จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอยู่ตรงด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ตอกโคตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมทุกองค์นะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชาหมายเลขไหนนะครับได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ900 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมรายการที่7องค์นี้นะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูผิวนะครับนี่นะครับผมเป็นรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผม รายการหมายเลขที่7แล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทนะครับองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกับใบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมพระหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผมเป็นประเภทรูปหล่อนะครับรายการที่14นะครับผมนี่นะครับได้รับรางวัลนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับผม450 บาทนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้นะครับ ต่อโคตรงไหล่นี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเสมา8รอบเนื้อทองแดงนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับปี2518นะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหมายเลข8แล้วนะครับผม450นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่9ครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จรายการที่9นี้นะครับผมอันนี้เหมือนเจ้าของเดิมแกจะบอกว่าเป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อออก ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกว่าสังขยาหรือเปล่านะครับผมนี่ผมไม่ชัวร์นะครับแต่เป็นผิวแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับรายการที่9นี้แบ่งปันให้ในราคา 450 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับนี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ หมายเลขที่9นะครับผมนี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเนื้อสังขยานะครับผมหมายเลขที่9นะครับผม450นะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญ2พี่น้องนะครับผมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับผมหมายเลขที่10นะครับองค์นี้450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมเหรียญ2พี่น้องนะครับผมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผมองค์นี้แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับผมผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับ รายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับผมเหรียญ2พี่น้องนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมสามารถขอเข้ามาดูกันได้นะครับผมพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผม450นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมวันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับองค์นี้400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมหมายเลขที่11นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระครูยานวิลาสนะครับผม อายุ82 ปีนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมนี่นะครับพ.ศ. 2503 นะครับผมอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีฝุ่นมีอะไรเยอะนะครับเนาะนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับรายการนี้หมายเลขที่11นะครับผม พระนางพญาครับผมรายการถัดมานะครับหมายเลขที่12นะครับผมองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมเนี่ยนะครับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับผม นี่นะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่12นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับด้านหลังจะเป็นเลี่ยมปิดหลังแบบนี้นะครับผม นี่นะครับท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอให้บูชาได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปัน400 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่13นะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่13นี้นะครับผมปิดตากระหนกข้างนะครับผมเนื้อลายเสือนะครับผมหรือว่าเนื้อก้นครกนั่นเองนะครับฝังตะกรุดทั้งหมด3ดอกตรงด้านล่างนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลข13นะครับพี่ๆด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมสวยคมชัดนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม650นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่13แล้วนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข14นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ วัดป่าอุดมสมพรนะครับผมเป็นรุ่นที่ทหารนะครับผมศิษย์ทหารอากาศสร้างถวายเมื่อปีพ.ศ. 2507นะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมหมายเลขที่14นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผม400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมพ.ศ. 2507นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อคูณนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมปีพ.ศ. 2519นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคานะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมเป็นรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519นะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมตอกโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นรอยจานมือนะครับผม นี่นะครับมีรอยจานมือนะครับ สีแดงๆนี่คือเป็นที่เลี่ยมนะครับพี่ๆไม่ได้เป็นที่ผิวพระนะครับผม นี่นะครับ450นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรุ่นสร้างบารมีนะครับผมพ.ศ. 2519นะครับผม นี่นะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม450นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข16ครับอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนี้จะออกที่วัดสระแก้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผม เอาเป็นออกที่วัดแจ้งนอกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่16นะครับผมพระอาจารย์คูนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆลองสังเกตดูผิวองค์พระกันได้ครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมออกที่วัดแจ้งนอกนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมในเมืองนครราชสีมาปี2512นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข17แล้วนะครับสำหรับรายการที่17นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่หมุนนะครับผมปีพ.ศ. 2545นะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับผม108นะครับ วัดบ้านจานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับหลวงปู่หมุนนะครับผมเหรียญข้าวหลามตัดปู่หมุนนะครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา500บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับผม108นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผม500บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมหมายเลข18นะครับผมรายการนี้450นะครับผม450บาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับ450บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ450บาทนะครับผม นี่นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เป็นรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลข19ครับอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับผมปิดตาปู่ยิ้มหมายเลขที่19องค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน400บาทนะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่ยิ้มนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่19แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับสวยงดงามนะครับพี่ๆ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ พระทุกองค์นะครับผมสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับผม หมายเลขถัดมาหมายเลขที่20นะครับผมอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นปลอดภัยนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมปะวะโรนะครับปีพ.ศ. 2547นะครับผมนี่นะครับออกที่วัดกำแพงแสนนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ หมายเลขที่20นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450บาทนะครับผมสำหรับเหรียญที่ระลึกรุ่นปลอดภัยนะครับผมหลวงปู่แพ้วปะวะโรนะครับ ปี2547นะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมรายการที่20นะครับ รุ่นปลอดภัยนะครับผมนี่นะครับวัดกำแพงแสนนะครับพ.ศ. 2547นะครับผม อายุ82ปีนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม450บาทนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมถ้าได้เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่21นะครับผมวันนี้เป็นปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับ550บาทนะครับผมสำหรับปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่21นี้นะครับผม550บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่21แล้วนะครับผมเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมองค์นี้นะครับ550 บาทนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่22นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับผมพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปิดตาจัมโบ้1องค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับปิดตาพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมเนื้อผงแช่น้ำมนต์นะครับผมหมายเลขที่22องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับ ให้รีบโทรนะครับผมรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยทุกองค์นะครับผมนี่นะครับอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่22แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม หมายเลขถัดมาครับเป็นเหรียญเมตตานะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยคมเลยนะครับพี่ๆเป็นรุ่นเมตตานะครับผมเนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม820นะครับแล้วก็ต่อโค้ดศิลาตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับผมเหรียญเมตตานะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมสวนสงแกแปะนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพศที่จัดสร้างเมื่อปีพศ2564นะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่23นะครับผม นี่นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่24ครับผมเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่ๆองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่24นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่ๆเป็นปิดตาองค์เล็กๆนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่25นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับ สำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่25นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับผมหมายเลขที่25แล้วนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจก็อย่าลืมนะครับผม LINE @174 นะครับ OIPTQ นะครับผม เบอร์โทร 090-325-1096 นะครับ อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP กันด้วยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ 26 ครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับหลังเตารีดนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับ350 บาทนะครับผม หลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 26 แล้วนะครับผม นี่นะครับรายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม เป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ หลังเตารีดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นพระปิดตา มหาอุตโมนะครับผมหลวงปู่ทิมปี 2518นะครับผมปู่ทิมอิสริโกนะครับรายการที่ 27 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิดตามหาอุตโมนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมรายการที่ 27 องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมราคาแบ่งปัน400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพกันได้นะครับผมที่ LINE แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับหรือว่าท่านใดนะครับผมเพิ่มเพื่อนใน LINE ไม่เป็นนะครับผมสามารถโทรมาที่เบอร์ 090-325-1096 ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเพิ่มเพื่อนไปให้พี่ๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมของทางช่องของผมไปด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ